เคาท์ดาวน์ที่อาคารไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับพลุความยาว สามร้อยหกสิบ วินาที ส่งความรักความหวังต้อนรับปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง พลุส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่อาคารไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถือเป็นไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย อาคารไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง จึงแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ระบุว่าการจัดแสดงพลุดอกไม้ไฟในคืนเคาท์ดาวน์ครั้งนี้มีความยาวถึง สามร้อยหกสิบ วินาที ซึ่งเป็นการจัดแสดงพลุดอกไม้ไฟปีใหม่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์มีการใช้แสงสีเสียงและแอนิเมชันประกอบกับการจุดพลุดอกไม้ไฟจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน ลูก ในธีมชื่อว่า Toward a Better Future ที่จะทำให้ท้องฟ้ายามราตรี สว่างไสวไปด้วยแสงแห่งอนาคตที่งดงาม อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกของโลกที่มีการจุดพลุดอกไม้ไฟแบบไดนามิกบนอาคารสูงให้เป็นรูปหัวใจกับปีกนางฟ้า เพื่อสื่อความหมายถึงความรักและความหวังแห่งปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน